สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้การเปลี่ยนผ่านจะเริ่มขึ้นคนเกิดปีมะเส็งปีมะเส็งปีนี้เป็นปีมะเส็งอีกไม่กี่วันนะคะก็จะก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งปีใหม่ไทยแล้วนั่นเองนะคะนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดปีมะเส็งคะทุกคนค่ะมาเลยค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาทุกพระองค์นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับปีมะเส็งงูเขียวนั่นเองนะคะเขียวเหนียวซับนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะมาค่ะนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะจะมีเรื่องดีๆกับคนอื่นไหมคะนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ my god โอ้ my god คุณเตรียมโชคดีปีมะเส็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณเป็นคนปีมะเส็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟในชีวิตคุณกำลังจะลุกโชติช่วงชัชวาลขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองคุณจะมีโชคตลอดทั้งปีนะคะความสุขไฟในตัวคุณจะมีความสุขตลอดทั้งปีการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ Congratulation เกิดเปิดมานะคะเปิดมาดวงเปิดออกมาก็โอ้โหรับโชคเลยคุณจะมีโชคลาภตลอดทั้งปีสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองและการงานของคุณจะพุ่งทะยานไปไกลมากไปกว่าไกลกว่าปีมะโรงโอ้โหนี่คือปีของคุณสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองค่ะและในช่วงนี้นะคะธุรกิจการงานหรือสิ่งใดๆจะเกิดขึ้นกับคุณในสามเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยทุกคนของเกตุเลยโอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยคุณคุณทำไมน่าอิจฉาจัง นะคะนี่คือ The Sun ชีวิตของคุณเกิดปีมะเส็งคนเกิดปีมะเส็งจบเลยไหมคะทุกคนดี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 ล้านเปอร์เซ็นต์โคตรดีนี่คือ The Sun นะคะชีวิตภพตนุของคุณณปีหกแปดเป็นปีของคุณอย่างแท้จริงคุณจะทำอะไรคุณก็มีคู่เคียงข้างนะคะพร้อมที่จะ support ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานการเงินโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปีของคุณค่ะ ปีหกแปดเป็นปีของคนปีมะเส็งนั่นเองค่ะ ใครจะอ่อมใครยังไงแต่ปีคนปีมะเส็งมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตนั่นเอง จงตักตวงปีหกแปดไว้เยอะๆนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะ Congratulation เลยค่ะ โอ้โห ทุกคน โอ้โห โคตรอิจฉาเลยใช่ไหมคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god นะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นี่คือราชาโชค ดวงปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งเตรียมตัวรับโชคตลอดทั้งปีอุปสรรคแทบจะไม่มีนะคะ การงานก็พุ่งทะยานนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะนะคะ การเงินธุรกิจการงานของคุณนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายอยู่ภพตนุของคุณการเงินนะคะ ภพการงานนะคะ งานได้มาจากเงิน เงินได้มาจากงาน คุณทำงานแค่สิบ แต่คุณได้เงินเป็นล้านแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่เป็นผู้ชายที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานนะคะ สามีของคุณจะนำพาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้านคุณนั่นเองต่อค่ะ Tower นะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจบลงค่ะ เนี่ยค่ะ มันกำลังเตรียมตัวชะล้างนะคะ ออกจากสิ่งไม่ดีในชีวิตของคุณนั่นเองสำหรับคนที่เกิดนะคะ ปีมะเส็งนั่นเองนะคะ มันจะจบแบบเลนสไลด์นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ นับจากนี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ The Tower ได้จบลงแล้วนะคะ มันจบช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนานั่นเองนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะ แล้วตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านนั่นเอง สิ่งใหม่ๆ บางคนมีโชคมีลาภนั่นเองต่อค่ะ The Fool ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Fool ความสำเร็จคุณเห็นไหมคะ จบแบบแลนสไลด์ แต่คุณก็ยืนลุกขึ้นยืนด้วยความสง่าผ่าเผย เพราะอะไรคะ คุณเป็นงูเล็ก คุณสามารถปรับตัวได้เร็วกว่างูใหญ่นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือนะคะ ความสุขที่คุณเลือกเองนั่นเองนะคะสำหรับปีมะเส็ง ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะคะ นะคะวิบากกรรมของคุณได้จบไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 Congratulation สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะ คุณโคตรโชคดีเลย เป็นปีของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณปรารถนาสิ่งใด คุณอยากมีรถ คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีทรัพย์ คุณอยากมี asset เป็นของตัวเอง นะคะ คุณจะได้เปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น The Wheel of Fortune แสงตะวันแห่งวันใหม่ จบแบบแลนสไลด์นั่นเอง และคุณลุกขึ้นมายืนอยู่ได้ คุณเป็นงูที่ฆ่าไม่ตายนั่นเองนะคะ งูเล็กที่ฆ่าไม่ตายนั่นเองนะคะ ทุกคนขานะคะ จงขอบคุณชะตาชีวิตของคุณที่ทำให้คุณได้เจอคลิปนี้มาบอกคุณล่วงหน้าก่อนจะมีการเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะสำหรับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ Knight of นะคะ Knight of Cup นะคะ คุณถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จะมีผู้ชายรูปหล่อ ผู้หญิงรูปสวยนะคะ มามอบความรักให้คุณ ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ โอกาสทางด้านความรักคุณจะเจอรักแท้ นะคะ นี่คือ Knight of Cup นั่นเองนะคะ นะคะ หรือโอกาสทางด้านนะคะ การงานการเงินความสุข คุณจะได้รับความสุขอีกครั้งหนึ่ง โชคลาภมาหาคุณตลอดสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่คำว่าเงิน เงินไหลมา เงินไหลมา คุณจะเป็นเศรษฐีที่รู้จักหวงแหน คุณจะมีแต่ passive income เข้ามา คุณจะรู้จักใช้เงินและนำเงินไปต่อเป็นเงินนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่แห่งเศรษฐีสี่ดาบ เอ้ย สี่เหรียญหมายถึงว่าการเข้าใจเงิน รักเงินและนำเงินไปต่อยอดด้วยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือสร้างอสังหาริมทรัพย์ คุณไม่ใช่การใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายนั่นเองนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ การเงินของคุณ คุณจะมีโชค มีลาภเข้ามาตลอดทั้งปี นั่นเองนะคะ ถึง ถึงแม้ว่าแม่หมอจะอ่านแค่ นะคะ เอ่อ สามเดือนก็ตามนั่นเองนะคะ ความผิดหวังเสียใจ วาสนาของคุณนะคะ นี่คือความพ่ายแพ้ การจบนะคะ The Tower แล้วก็ห้านะคะ ห้าดาบ คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดในครั้งนี้แล้วว่า เวลาคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่อยู่ข้างคุณไม่มีใครอยู่ข้างคุณ เห็นไหมคะ นะคะ มีคนแอบดูคุณแต่เขาไม่สามารถช่วยคุณได้ จำไว้นะคะ เวลาคุณเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนแค่สองคนอยู่กับคุณคนหนึ่งเดินออกจากคุณไป แต่อีกคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณโดยเขาไม่ถามคุณสักคำว่าปัญหาที่คุณเจอมันหนักขนาดไหน แต่พอเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ support คุณ ให้คุณรักษาคนนั้นไว้ดีๆนะคะ เวลาคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณกลับมามีชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ให้ คุณระลึกถึงเขา แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่สามารถให้เงินคุณก็ได้ แต่เขาอาจจะเป็นผนังกำแพงให้ความคิดของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะแม่หมอก็เคยเจอมานั่นเองนะคะนะคะ เรียนรู้จากการที่เราพ่ายแพ้นี้แหละค่ะ มันจะทำให้เราเป็นคนแกร่ง ให้เราเป็นคนกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวอะไรแล้ว เพราะเราเจอสิ่งหนักๆมาแล้วนั่นเองนะคะ และสิ่งหนักๆนี้แหละค่ะ มันเรา มันทำให้เรารู้ว่า อุ๊ย คนที่เราคิดว่าเขาดีกับเรา คนนั้นไม่ใช่ดีกับเรานะคะ เขาจะดีต่อเราเมื่อเขามีผล เมื่อเขาเห็นผลประโยชน์กับเรา แต่ นะคะ เขาไม่ได้ดีกับเรานะคะ ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์ให้เขา ต่อให้เราดูตอนแรกว่าเขาโคตรรักเราเลย แต่ที่จริงเมื่อเราหมดผลประโยชน์ให้กับเขาแล้ว เขาจะทิ้งเราไปอย่างไม่มีเยื่อใย แต่กับอีกคนหนึ่งพี่น้องที่เขาบอกว่าสายเลือดตัดกันไม่ขาด อันนี้เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าแม่หมอเจอมาแล้วนะคะ ต่อให้เราคิดว่าพี่น้องของเราวุฒิการศึกษาไม่สามารถมาช่วยอะไรเขาเราได้ เพราะว่าเราอยู่ในระดับสูงกว่าเขา แต่สุดท้ายนะคะ ความมืดบอด ในช่วงนั้นมันกลับทำให้เราได้ตาสว่างว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวของเราจะเป็นที่พึ่งที่สุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และความสำเร็จที่คุณจะได้มานับจากนี้นี่คือนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ความสำเร็จม้าสีหมอก ม้าแห่ง ม้ายูนิคอร์นแห่งเทพเจ้ากำลังส่งมาความสำเร็จของคุณ เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ เมื่อคุณเป็นคนที่ไม่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณเห็นไหมคะ การที่นักมวยเขาชกแล้วเขาโดนล้ม เขาก็ลุกขึ้นสู้จนกว่าเขาจะแพ้น็อกนั่นเอง แม้เขาแพ้น็อกก็ตาม แต่เสียงปรบมือด้วยความชื่นชมในความอดทนของเขาก็ทำให้ทุกคนในบนเวทีนะคะ หรือว่าในรอบเวทีต่างก็ชื่นชมในความสามารถที่เขาสู้ นะคะ สู้ไม่ถอย จงทำตัวเป็นเหมือนนักมวยที่อยู่บนเวที แม้คุณจะล้มกี่ครั้ง คุณก็ลุกขึ้นสู้ได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือชัยชนะที่คุณจะได้รับค่ะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนผ่าน ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 Congratulation กับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณจะได้สวย คุณจะมีความสวยความงาม การงานของคุณนับจากนี้ คุณเตรียมตัวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นผอ.ได้เลยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญถ้ารับราชการ แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ปีนี้นับจากที่คุณเข้ามาดูช่วง สาม เดือนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน ต้นหลายปลายดีสำหรับคนปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่ค่ะนะคะ ราชินีถือไม้เท้า คุณจะเข้าสังคมมากขึ้น คุณจะสวย คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น เงินทองตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะมีโชคลาภตลอดทั้งปีสำหรับคนเกิดปีมะเส็งไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งไม่มีอะไรจะดีเท่าปีของคุณแล้วนะคะ เพราะเปิดไพ่สอสามใบแรกก็คือโคตรดีอยู่แล้วนะคะ นี่คือนะคะ ความสำเร็จคุณจะได้รับค่ะ ชื่อเสียงเงินทองจะมาพร้อมในปีของคุณ มันเป็นปีของคุณที่แท้จริงนั่นเอง เป็นปีของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเอง ชื่อเสียงนะคะ ทุกคนต่างเลื่องลือชื่อเสียงของคุณ คุณจะเป็นโนหนึ่งในตำบล คุณจะเป็นโนหนึ่งในรัฐของคุณ คุณจะเป็นโนหนึ่งในประเทศนั่นเองนะคะ นี่คือหก six of wands นั่นเองนะคะ หกไม้เท้าสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ชื่อเสียงของคุณมาแล้วนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือโนหนึ่ง โนหนึ่งเลยค่ะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ชีวิตการงานของคุณความรักของคุณ ตอนนี้คุณได้ลอกคราบเป็นผีเสื้อแล้ว ความสุขของคุณความสุขครั้งใหม่นะคะ ชีวิตความสุข ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดสำหรับคนเกิดปีมะเส็งความสำเร็จมันใกล้เข้ามาของคุณนี่ค่ะนะคะหก หก หกถ้วยนั่นเองนะคะนะคะ การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จ ความรักของคุณก็จะเข้ามา ถ้าใครเคยหย่าร้าง เคยผิดหวังกับความรัก รักครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอรักที่ต่างวัยนะคะ บางคนอาจจะได้กลับไปทำงานที่เก่าๆ สถานที่เก่าๆ ไปมีความสุขในสถานที่เก่าๆ หรือลูกหนี้จะเอาเงินมาให้นั่นเองนะคะ ถึงเวลากอบโกยนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ แล้วไงต่อค่ะ Hermit เพราะอะไรคะ เพราะคุณบางคนนะคะ ไม่ไม่อยากแต่แต่งงาน แต่คุณได้เรียนรู้อุปสรรคครั้งนี้ ทำให้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง การเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ยึดยึดถือในความดีนะคะ คุณธรรมความดี แล้วก็สวดมนต์ภาวนา สิ่งที่คุณได้มา นี่แหละค่ะ ผลแห่งการเข้าใจตัวเอง แล้วคุณได้ศึกษาวิบากกรรมหรืออะไรที่คุณเจอมา มันเลยทำให้คุณเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเองนะคะ และคุณก็พัฒนาตัวเอง เข้าใจตัวเอง ถ้าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ ให้รีบทำนะคะ เพราะว่า Hermit คุณได้เรียนรู้ เข้าใจตัวเองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือ คุณเตรียมตัวรับข่าวดี ข่าวสารดีๆ จะเข้ามาหาคุณข่าวสารทางเรื่องการงานนะคะ คุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ ถ้าคุณรับราชการอยู่ คุณอาจจะมีการทำ relationship กับคนต่างชาติ หรือทำงานออนไลน์เพิ่มเป็นงานที่สองก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้ดวงของคุณเปิดมากๆเลย เพราะคุณได้เข้าใจโลกของชีวิตคุณแล้วว่าไม่มีอะไรจะดีเท่ากับการที่คุณหันมารักตัวเองนั่นเองนะคะ ทุกคนบางคนนะคะอาจจะอยู่เป็นโสดหรือคู่ของคุณกำลังจะมาหาคุณ แต่เป็นคู่ที่ข้ามภพข้ามชาติกว่าจะเจอกันก็โอ้โหใช้เวลานานเหลือเกินนั่นเองนะคะสำหรับคนที่โสด แต่สำหรับคนที่นะคะ เอ่อมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเอง ความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น และนับจากนี้มันคือโลกของคุณที่แท้จริงโลกของคนเกิดปีมะเส็งนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Star ชีวิตใหม่ ถ้าคุณเปิดธุรกิจใหม่ ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจใหม่ The Star นะคะ คุณคิดไตร่ตรอง คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะค่ะนะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ยังไง คุณก็ได้เจอรักครั้งใหม่แน่นอนค่ะ ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ใช่คนโสดเราบอกเลยนะว่านะคะ ครอบครัวของคุณธุรกิจของคุณหรืออะไรมีแต่คำว่าประสบความสำเร็จ ไม่มีความว่าพ่ายแพ้ เพราะว่ามันได้จบลงแล้ว ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด หรือนะคะ ช่วงเนี้ยให้คุณระวังตัวก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะนะคะ ระวังตัวหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนั่นเอง เจ็ดวันอันตรายที่เขาบอกนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ ให้ระวังตัวนะคะต่อค่ะ อย่าใจร้อน Page of Swords นะคะ อย่าใจร้อนนะ ให้ระวังตัวหน้าเจ็ดหลังเจ็ด อย่าระวัง อย่าแบบว่า เอ้ย เป็นคน เพราะว่าคุณเป็นคนใจร้อน เพราะว่า The Sun นั่นเองนะคะ สำหรับปีมะเส็งนั่นเองนะคะ นะคะ ความสำเร็จคุณเป็นคนที่คิดเร็ว ทำเร็วนะคะ แล้วก็ประสบ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็งนะคะ ต่อค่ะ ห้าถ้วยนะคะ นะคะ ความรักของคุณ รักเก่าจะ return แต่ถ้าคุณไม่เอารักเก่า return ก็ทิ้งรักเก่าไปนะคะ รักเก่าจะกลับมาหาคุณ แต่ถ้าคุณไม่เอารักเก่า คุณก็รักครั้งใหม่นั่นแหละค่ะ ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่และรักครั้งเก่าเราบอกเลยนะคะ แล้วแต่คุณจะเลือกนะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็ง เพราะคุณดีหมด ยกเว้นเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Temperance ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ โยกย้ายถ้าคุณอยากแบบว่า เอ้ย รักเราดีอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่อยากให้รักแยกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเปลี่ยนที่นอนดูนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะนะคะ Temperance คุณกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ เปรียบไปปรับเปลี่ยนโยกย้ายฮวงจุ้ยในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ระวังเรื่องการงานนะคะ งานของคุณ งานของคุณจะมีปัญหานะคะ เป็นงานใหม่ของคุณที่คุณจะได้รับมานี่แหละค่ะ เป็นงานใหม่ของคุณแต่คุณสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วค่ะ เพราะนี่อะไรคะ Knight นะคะ Knight of อ่า อันนี้ก็คือ Page of Wands แล้วก็ราชินี of Wands คุณแก้ไขได้อยู่แล้วนั่นเองการงานถึงจะมีปัญหานะคะ คุณเข้าใจมากขึ้นเพราะคุณได้เรียนรู้ความพ่ายแพ้นะคะ The Tower มาแล้วนั่นเองคุณเลยไม่กลัว แต่ไพ่ก็ออกมาเตือนว่าให้ระวังคำพูดนั่นเองนะคะ ห้ามให้เท้านั่นเองค่ะ แล้วต่อค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Congratulation ขอบคุณค่ะ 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 ไพ่ใบสุดท้ายปิดจบอย่างง่ายดายนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งไม่มีอะไรจะดีเท่ากับปีของคุณอีกแล้วค่ะนะคะ นี่คือโชคดีนะคะ ดวงคุณเปิดแล้วนะคะ นี่คือสิบเหรียญครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีในตำบลเศรษฐีในนะคะ จังหวัดเศรษฐีในรัฐเศรษฐีในประเทศไทย คุณจะติดหนึ่งในเศรษฐีนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคนเกิดปีมะสงณสามเดือนนี้ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาแต่ช่วงนี้ให้ระวังหน้าเจ็ดหลังเจ็ดคุณจะมีโชคลาภทั้งปี รวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนปีมะเส็งอย่างแท้ทรูนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ